เหรียญ เหรียญเงินรัชกาลที่โหครบเลยนะคะรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่แปดไม่มี <laughs> เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาส่งเอามาครบเลยเห็นไหมคะดูด้านหน้าก็ได้อ่าด้านหน้าเขาเขียนแน่นไว้มองไม่เห็น นะคะ อันนี้จะเป็น เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินรัชกาลที่ห้ารศหนึ่งสองสองไม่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 ใช่ตัวติดนะคะรศหนึ่งสองสองเป็นตัวปกติธรรมดาค่ะ เหรียญ หนึ่งบาทอันนี้อันนี้บาทหนึ่งรัชกาลที่ห้าเขาเขียนว่าบาทหนึ่งนะคะรัชกาลที่ห้าบาทหนึ่งรัชกาลที่หกนี่หนึ่งบาท บาทหนึ่งหนึ่งบาท ค่ะ รัชกาลที่ห้า บาทหนึ่งรศหนึ่งสองสองค่ะหนึ่งสองสองก็ ไม่ใช่ตัวติดนะคะปกติ รัชกาลที่หก ค่ะ อันนี้รัชกาลที่เจ็ดเหรียญ รัชกาลที่เจ็ดนี่เขาจะเขียนนี่ละ ยี่สิบห้าสตางค์เขาปรับให้เป็นสากลค่ะตามสากลนะคะยี่สิบห้าสตางค์จำนวนผลิต เหรียญรัชกาลที่เจ็ดเขาจะผลิตเพียงสองเหรียญเท่านั้นสองค่ะมีแค่สองเหรียญนี่ไม่มีบาทนะคะรัชกาลที่เจ็ดไม่มีเหรียญบาท มียี่สิบห้ากับห้าสิบสตางค์ ทุกคนทุกคนว่าทุกคนงงไหมล่ะเหรียญมีไม่มีไม่มีเหรียญบาทค่ะมีเหรียญ เหรียญยี่สิบห้ากับห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะคะ เอาดูเหรียญอะไรก่อนรัชกาลที่ห้าก่อนเนาะเราคุยกันเรื่องเหรียญแต่ละเหรียญเนาะเราเรามาเริ่มคุยกันที่รัชกาลที่ห้าก่อนเนาะ เหรียญรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดินนะคะ เหรียญตราแผ่นดินรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าท่านทรงครองราชย์อยู่นานเหรียญท่านจึงเยอะเนาะ เหรียญเหรียญรัชกาลที่ห้านี่จะเยอะมาก ส่วนเหรียญรัชกาลที่เจ็ดอย่างที่บอกอ่ะมีเพียงสองเหรียญจริงๆ เหรียญมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ ส่วนเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะเหรียญกระสาบเงินนะคะ ผลิตจากเนื้อเงินแท้ เมื่อก่อนนะคะสมัยก่อน เหรียญที่ ที่ผลิตเหรียญที่เงินนะคะคำว่าเงินนี่ก็มาจากเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินแท้นะคะเนื้อเงินแล้วก็ คำน้ำหนักของ น้ำหนักของเหรียญเขาก็จะมาจาก มาจากน้ำหนัก น้ำหนักที่ที่ใช้ ชั่งเงินในปัจจุบันนะคะน้ำหนัก หนึ่งบาทก็เท่ากับสิบห้ากรัมเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่มีประวัติความเป็นมาเป็นไปนะคะเหรียญเหรียญเอ่อเงิน รัชกาลที่ห้ารศหนึ่งสองสอง ค่ะ หนึ่งสองสอง ไม่ไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยนะคะก็เป็นกลางๆค่ะค่ะจำนวนผลิตนะคะ จำนวนผลิต จำนวนผลิตนะคะสิบห้าล้านเหรียญเยอะมากนะคะสิบห้าล้านสามแสนสองหมื่นสามพันเหรียญจำนวนผลิตค่ะเยอะค่ะสิบห้าล้านรอสอเพราะฉะนั้นนะคะรอสอหนึ่งสองสองไม่ใช่ตัวติดค่ะไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยนะคะหนึ่งสองสามยังจะยังจะหายากกว่าหนึ่งสองสองนี่เยอะมากค่ะเยอะ นะคะจำนวนผลิตถึงสิบห้าล้านเหรียญค่ะ